สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกันสังคม คิดวิธี คำนวณ บำเหน็จบำนาญชราภาพ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
จะคำนวณนะคะในส่วนของสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพยังไง
ค่ะ
ก่อนอื่นเรียนถามก่อนเลยกับท่านผอ.คะว่าลูกจ้างผู้ประกันตนมีสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็กรณีชราภาพในผู้ประกันตนเนี่ยจะต้องมีสองเงื่อนไขมาเจอกันก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือต้องมีอายุตัวครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ข้อที่สองก็คือไม่ต้องทำงานแล้วก็คือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงสิ้นสุดลงไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นลาออกเกษียณอายุถูกไล่ออกปลดออกเนี่ยได้หมดเลยขอให้สองเงื่อนไขก็คืออายุงานนะคะอายุงานมาอายุตัวครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ก็จะได้ทันที
ค่ะ
ครับ
นะคะทีนี้จะได้เป็นบำเหน็จหรือบำนาญมันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการส่งเงินสมทบอีก
อืม ครับ
นะคะขอให้เจอเงื่อนไขสองอันเงื่อนไขเสร็จปุ๊บก็มาดูต่อก็เป็นขั้นตอนต่อมาก็มาดูต่อว่าเป็นบำเหน็จหรือเป็นบำนาญ
อืม อืม
ถ้าเป็นส่งเงินสมทบมาแล้วไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนี่ยังไงคะก็คือตั้งแต่เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นเดือนแรกที่สำนักงานประกันสังคมประกาศเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพนะคะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เราก็จะนับเรื่อยมาจนถึงเดือนสุดท้ายที่ท่านส่งเงินสมทบไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามส่งมาแบบฟันหลอ
อืม
อืม
อ่าทำบ้างเว้นบ้างนะคะเดือนไหนตกงานเดือนไหนไม่ตกงานก็ได้หมดแล้วก็เอามานับรวมกันหมดไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้านับรวมกันหมดค่ะ
ค่ะ อื
นะคะไม่
อืม
ม
แยกน้ำเอามานับรวมกันแล้วถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนรับเป็นเงินก้อนที่เรียกกันว่าบำเหน็จชราภาพ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดหรือหนึ่งร้อยแปดสิบงวดพอดีเป๊ะก็จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพไปค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นก่อนว่าเราเราจะได้รู้กันว่าเราจะอยู่ในบำเหน็จหรือเราจะอยู่ในบำนาญมันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการนำส่งเงินสมทบของของของท่านเอง
ครับ
นะคะ
แล้วสิทธิประโยชน์อาครับ
คือบางบางคนที่เราเจอกันทุกวันกับคำถามก็คือว่ากลัวว่าเราเราเนี่ยหมายถึงประกันสังคมอ่ะจะไม่เอามาตราสามสิบเก้ามานับด้วยไม่ต้องกังวลนะคะนับรวมทุกมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้าถือว่าเป็นผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบเข้าสู่กองทุนนับรวมค่ะ
ค่ะ อ
อืม ครับ
ืม
แล้วในส่วนของสิทธิประโยชน์ที่เป็นบำเหน็จกับบำนาญ รายละเอียดที่จะคำนวณจะคิดยังไงครับท่าน บางคนส่งเงินมา สิบห้า ปี ส่งมา สิบแปด
อืม
ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี การคำนวณน่ะครับ หลายคนอยากจะรู้ว่าคำนวณยังไง
ค่ะ จะมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างค่ะท่านผอคะ
ก็เอาเรื่องของบำเหน็จก่อนเนาะ
ค่ะ
เรื่องของบำเหน็จเนี่ยบำเหน็จชราภาพเนี่ยเราจะมี ดอกผลให้นะคะเขาเรียกว่าผลประโยชน์ตอบแทนประจำปีเรียกยาวไปขอเรียกเป็นดอกผลไม่เรียกเป็นดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม ครับ
นะคะต้องขอขออนุญาตเรียกเรียกเรียกใหม่ว่าเป็นดอกคือไม่ใช่เป็นคำใหม่สำนักงานประกันสังคมเรียกว่าดอกผลเพราะว่า
อืม
อันนี้ดอกผลเนี้ยเราให้กับผู้ประกันตนเป็นประจำปีแต่ว่าดอกไม่ทบต้นเหมือนธนาคารจึงไม่ใช่ดอกเบี้ย
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของบำเหน็จชราภาพเนี่ยก็ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนบางคนส่งสิบเอ็ดเดือนแล้วเสียชีวิตสมมติส่งมาสิบเอ็ดเดือนแล้วลาออกอย่างเงี้ยก็จะได้เฉพาะเงินต้นของตัวเองคืนไปแต่ถ้าเกิดว่าส่งมาตั้งแต่สิบสองเดือนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนท่านฟังให้ดีท่านก็จะได้รับส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านส่งมาของนายจ้าง สามเปอร์เซ็นต์ ของลูกจ้างนะคะรวมกันเป็นเดือนละ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
เอามาเอามารวมกันในแต่ละเดือนนะคะรวบรวมมาเรามีระบบคอมพิวเตอร์เก็บนะคะเก็บข้อมูลของผู้ประกันตนตามเลขประจำตัวประชาชนไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุลกี่ครั้งกี่หนแต่เลขบัตรประชาชนจะไม่เปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นเราเก็บประวัติโดยเลขบัตรประชาชนเอามารวมกันค่ะแล้วก็คูณนะคะแล้วก็คูณกับอัตราผลประโยชน์ตอบแทนประจำปีประจำปีถ้าใครเป็นสมาชิกมานานๆนะคะใครที่อายุเยอะอย่างดิฉันเนี่ยจะต้องส่งเงินสมทบมาตั้งแต่ปี
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วล่ะป่านเนี้ยนะคะตั้งแต่พอเราจะให้ดอกผลก็คือพอมันครบครบรอบปีเราก็จะให้ผลประโยชน์ตอบแทนปีแรกก็อยู่ที่
ค่ะอืม
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเอาเงินสมทบของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เอามาเอามาเอาเอามารวมกันแล้วก็คิดผลประโยชน์ตอบแทนโดยคูณ
ค่ะ
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าไป
อืม
เอาเงินสมทบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ของท่าน
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างเอามาคูณนะคะเอามาคูณแล้วก็แล้วก็บวกเอาดอกอะพักไว้ต่างหาก
อืม ค่ะ
เอาต้นตั้งไว้ต้นกับดอกแยกกัน
อืม ครับ
พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้อนกลับมาอ่าทำงานครบปีอีกเอาต้นมาบวกกันค่ะเอาเงินต้นเอาเงินต้นที่ส่งประกันสังคมส่งส่งสมทบให้กับประกันสังคมทุกทุกมาตรามารวมกัน
ค่ะ
ส่งเสร็จปุ๊บคูณด้วยผลประโยชน์ตอบแทนประจำปีซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เราทำผลประโยชน์ตอบแทนให้ผู้ประกันตนได้ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
นะคะสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สูงมาก ค่ะ
อืม
ก็จะเอาเงินต้นเงินต้นนี่บวกกันไปเรื่อยๆเพราะถือว่าเงินต้นอยู่กับสำนักงานประกันสังคมแต่ดอกผลพักเอาไว้นะคะเป็นปีๆเป็นปีๆไปนะคะเพราะว่าแต่ละปีเราให้ดอกผลไม่เท่ากันแต่ตั้งแต่ฟังแล้วมันจะเห็นว่าดอกดอกผลเนี่ยสูงกว่าดอกเบี้ยธนาคาร
ค่ะ ใช่
อืม
จะเห็นได้เลยว่าอย่างปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ อืม
ก็จะได้ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
โอ้
สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้เพิ่มขึ้น
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
เรื่อยๆ
นี้ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ้โ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับการ
ฮ
การ การที่ประกันสังคมนำไปลงทุนนะคะ แล้วก็ลงทุนใน
ค่ะ
ในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์นะคะ เรื่องของพันธบัตรรัฐบาล เรื่องของกองทุนน้ำมันต่างๆ เราลงทุนหมดนะคะ อะไรที่เป็นผลประโยชน์ที่ให้ผลประโยชน์ตอบแทนกับย้อนกลับมากับผู้ประกันตนได้มากที่สุด
อืม
เราจะเอาไปลงทุนค่ะ ทั้งในและต่างประเทศเราทำให้กับผู้ประกันตนนะคะ เพราะ
ครับ
อืม
ไม่งั้นผู้ประกันตนเนี่ยที่มากขึ้นทุกวันตอนนี้ก็ สิบสาม ล้านคน และไม่งั้นเราจะเราจะไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนมาจ่าย
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเงินสมทบกรณีชราภาพเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกองทุนชราภาพใช้อย่างเดียว สงเคราะห์บุตรใช้ด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะ แต่เวลาเราคืนเนี่ยเราไม่ได้หักว่าสงเคราะห์บุตรกี่เปอร์เซ็นต์ชราภาพกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ใช่ สงเคราะห์บุตรชราภาพนี่เก็บสามเปอร์เซ็นต์
<clears throat> ครับ
ค่ะ
คืนก็คืน สามเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือว่าสงเคราะห์บุตรเนี่ยได้กำไรกันไปเต็มๆสำหรับผู้ประกันตนที่มีลูก ตอนนี้เดือนละแปดร้อยก็ถือว่าเราให้แปดร้อยไปเลย
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ได้เอามาหักว่าตอนรับชราภาพรับสงเคราะห์บุตรไปแล้วกี่คนเป็นเงินกี่บาทไม่หักรับเลยนะคะ
ค่ะ
อืม ครับผม
ก็รับไปเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนค่อนข้างสูง อย่างปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม
ก็ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หกจุดห้า แต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับอัตราเงินเฟ้ออะไรหลายอย่างเนาะ
อื ม
หลังจากนั้นฟื้นตัวมาอีกค่ะ ได้ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ สี่จุดสี่ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
มันมีขึ้นมีลง มีขึ้นมี
อืม
อืม
ลงตามอัตราการลงตอนตามเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนจากการลงทุน
ครับ
นะคะ ได้เท่าไหร่คืนกับให้ผู้ประกันตนหมด
อืม
ทีนี้อันนั้นมันไกลไป เอามาพูดกันถึงปีอ่ะไอ้ห้าปีย้อนหลังดีกว่า
ค่ะ
ห้าปีย้อนหลังนะคะ อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย เราได้ที่ สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่ สามจุดหนึ่ง อ่า สามจุดหนึ่งหก เมื่อกี้ หกหนึ่ง อันนี้หนึ่งหก
ค่ะ <chuckles>
อืม
ค่ะก็เยอะอยู่นะคะ
อ่าเลขกลับกันนิดหนึ่งใช่
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะ สี่จุดห้าสอง นะคะ แล้วก็ สองพันห้าร้อย แหละ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในโควิดเนาะ
ครับ
ค่ะ
โควิดรอบแรกมาเราดังได้ที่ สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้ ก็เยอะนะคะ
อืม
ก็เยอะอยู่ แต่พอ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราตกลงมานิดนึงค่ะ อ่า อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง สี่จุด อ่า สี่ สี่จุดสองห้าเนาะ
สี่จุดห้าสองสองห้าอ๋อ
อ่า สี่จุดห้าสอง เอ่อ สี่จุดห้าสอง
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองจุดเจ็ดห้า อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อืม
ก็ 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 ก็เดี๋ยวดูของ ของการ การไล่ลำดับของที่เราจะประกาศทุกปีในเดือนมีนา ประมาณมีนานะคะ ว่าผลประโยชน์ตอบแทนที่เราจะเอามาใช้ในการคำนวณเรามีเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อย่างนี้เป็นต้น อย่างบางคนเนี่ยเสียชีวิต ผู้ประกันตนบางคนเสียชีวิต อย่างวันนี้มาตรา สามสิบเก้า เสียชีวิตแล้วมาขอยื่นที่สำนักงานเราเนี่ย
ครับ
เราลอง เรา เราลองดู อันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเดือน เงินต้นประมาณ เจ็ด เจ็ดหมื่นสอง แต่ได้ดอกผลไปอีกนะคะ ผลประโยชน์ตอบแทนอีก สามหมื่น กว่าบาท ก็เป็นแสน
อืม
บวกกลับไปเป็น
อืม
อืม
แสน ต้องบอกก่อนว่าเงินชราภาพเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จ อ่ากรณีบำเหน็จหรือบำนาญผู้ประกันตนอาจจะไม่ได้ใช้เองก็ได้เราจะคืนส่งคืนให้
ค่ะ
อืม
บางคนอยู่ใช้เองก็อยู่ใช้ไปตลอดชีวิตค่ะถ้าเป็นบำ
อืม ค่ะ
บำบำเหน็จเป็นเงินก้อนบำนาญเป็นตลอดชีวิตรับไป
ครับ อืม ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าบางทีไม่ได้ใช้เราส่งคืนให้กับทายาทกรณีที่ท่านเสียชีวิตลงไปนะคะทายาทมีใครล่ะอ่ะทีนี้เรามาเราฟังไว้ก่อนก่อนจะไปบำนาญ
ค่ะ
อืม
ทายาทมีใครทายาทก็ได้แก่บุตรค่ะคู่สมรสค่ะนะคะบุตรคู่สมรสบิดามารดานะคะบุตรคู่สมรสบิดามารดาบุตรก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะท่านผู้ประกันตนต้องต้องเข้าใจว่าเช่นในกรณีที่ส่งเข้าบุตรเวลามาเบิกก็เหมือนกันก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายกฎหมายมันพ่วงกันมา
ค่ะ
ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายก็คือพ่อแม่จดทะเบียนสมรสกัน
อืม
อืม
นะคะพ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันหรือคุณพ่อจดทะเบียนรับรองบุตรแต่ในกรณีของผู้หญิงตั้งแต่รอบที่แล้วที่เราคุยกันค้างไว้ก็คือกรณีผู้หญิงเนี่ยบุตรจะเป็นบุตรที่ชอบเขาด้วยด้วยอ่าโดยโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายหญิงนะคะโดยเราไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นพ่อแต่ผู้หญิงตั้งท้องลูกเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายหญิงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าจะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องจดทะเบียนสมรสกันนะคะ
อืม
กรณีจดทะเบียนหย่าล่ะไม่มีปัญหาบุตรก็ยังเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ชายอยู่ไปตลอดชีวิตเช่นกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ ขออนุญาตท่านผอ. นิดหนึ่งได้ไหมคะ กรณีที่ว่าบุตร เอ่อ ชอบด้วยกฎหมาย คือกรณีมีการจดทะเบียนนี่โอเค อันนั้นชัดเจน แต่ครั้งที่แล้ว เอ่อ ท่านผอ. บอกว่ายังมีที่คุณผู้ชาย เอ่อ ไปมี
บ้านเล็กบ้านน้อยและหลาย
ภรรยาอีกท่านหนึ่งอ่า
ๆบ้านใช่ไหม?
แล้วก็รับรองบุตรอันนั้นนะคะ
อ๋อ
ในส่วนนั้นรับรองบุตรได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะรับรองกี่คนก็ได้
อืม อ๋อ รับรองกี่คนก็ได้ อืมค่ะ
อืม
ๆอันนี้ชัดเจน
ขออภัย
ค่ะ
ครับ แล้วส่วน ส่วนที่
อ่า
ที่จะได้มีการเรียงลำดับกันยังไงครับว่า การจ่ายจะจ่ายให้เท่ากันไหม
เอ่อเท่ากันไหม
ก็อย่าง
ยัง
ค่ะ
ที่อย่างที่เรียงให้เมื่อสักครู่บุตรคู่สมรสบิดามารดาสามคนนะคะแต่ตอน
ครับ
อืม
นี้ผู้ประกันตนนิยมเป็นโสดมากเลย
ค่ะ
อืม
นิยมเป็นโสดไม่มีบุตรไม่มีคู่สมรสบิดามารดาเสียชีวิตแล้วนะคะโอ้ยเงินเนี้ยตายแล้วชีวิตฉันจะให้ใครล่ะบางคนบางคนฟังอยู่แล้วรู้สึกหงุดหงิดฉันมีเงินเป็นแสนเลยกองทุนจะมาฮุบของฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
กรณีไม่มีทายาทผู้มีสิทธิ์เงินจะตกเป็นของกองทุนแต่ว่าแต่ว่าตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเงินจำนวนนี้เรามีการแก้ไขกฎหมายพอไม่มีบุตรไม่มีคู่สมรสไม่มีบิดามารดานะคะไม่มีบิดามารดาเราจะไปดูลำดับต่อไปนี้ค่ะก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน
อืม
ค่ะ
ข้อที่สองคือพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน
ครับ
นะคะหรือถ้าไม่มีถ้าไม่มีถ้าไม่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันมาดูพี่น้องร่วมบิดาหรือพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันนะคะพี่น้องร่วมพ่อร่วมแม่ไม่มีและหมด
อืม
ค่ะอืม
ไม่เหลือเป็นลูกคนเดียวไปดูค่ะมีปู่ย่าตายายไหม
ค่ะ
ไล่ไป
อืม
ค่ะ
ไม่มีอีก
อืม
มีลุงป้าน้าอาไหม
ค่ะ
นะคะถ้าไม่มีอีกทีนี้เงินตกเป็นของกองทุนแล้วนะคะหาไม่ไหวแล้ว
อื
อื
หาหา
ม
ม
ทายาทไม่ไม่หาทายาทไม่ไม่ไม่ลึกไปกว่านี้แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ถึงแค่ลุงป้าน้าอานะคะก็เป็นชั้นเดียวกันเราก็พยายามที่จะให้ให้ตรงเนี้ยนะคะให้ตรงนี้คืนกลับไปสู่สู่ทายาทของผู้ประกันตนให้มากที่สุดนั่นคือกรณีที่เป็นที่เป็นบำเหน็จตกทอดสำหรับกรณีชราภาพนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ แล้วการเฟ้นหาล่ะคะท่านผอ.คะ
ทีนี้เรามาดู
ขออนุญาต
หา
การเฟ้นหานี่คือมีการส่งจดหมาย มีการติดต่อยังไงบ้างคะ?
อ่าคุณน้อยถามได้ดีมากเลยคือในกรณีที่เราเคยย้ำนักย้ำหนาเรื่องชราภาพเดี๋ยวบางคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลาออกจากงานไปเพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัวไปค้าขายก่อน
อา ค่ะ
สมมติอายุห้าสิบนะคะอายุห้าสิบบริษัท lay off เลิกจ้างขึ้นมาเพราะสถานการณ์โควิดได้เงินมาก้อนหนึ่งอ่ะโอเคเราอายุยังเงื่อนไขเรามีเงื่อนไขเดียวคือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง
ค่ะ
แต่อายุตัวเรายังไม่ถึงห้าสิบห้าปีเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงแน่ๆยังไม่มีสิทธิ์ได้รับชราภาพแน่ๆนะคะเราก็ไปทำมาค้าขายอื่นๆปรากฏว่าเราลืมเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีสิทธิ์สำนักงานประกันสังคมเมื่อท่านมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์นะคะและความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยเราจะมีจดหมายไปเรียนเชิญท่านค่ะตามที่อยู่
อืม ครับ
อืม
ตามทะเบียนบ้านของท่านนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านเนื่องจากว่าท่านสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้วเราไม่รู้จะเอาที่อยู่จากไหนเนาะบริษัทก็ไม่มีแล้วก็ต้องไปเอาจากเนี่ยค่ะทะเบียนบ้านนะคะที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ
ค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับคลิปสัมภาษณ์บางส่วนประกันสังคมคิดคำนวณบำเหน็จบำนาญชราภาพที่เรานำมาฝากกัน ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ